หนังสือนี่ให้เอาไปอ่านนะ ชาล้างจิตใจที่สกปรกมากออกบ้าง ออกให้ได้มากเป็นขั้นๆไป เดี๋ยวนี้เมืองไทยเราจะจมด้วยความสกปรกนะ ความสกปรกนี้ตัวราคะตัณหาเป็นที่หนึ่ง หมาเมืองไทยสู้ไม่ได้ สู้ราคะตัณหาของคนไม่ได้นะ เวลานี้ราคะตัณหาของคนชาวพุทธเราด้วยนะในเมืองไทยนี่กำลังลุกลามใหญ่ตีศาสนาแหลกเหลวไปหมดเลย จะไม่มีเหลือนะตัวราคะตัณหานี่ตัวลุกลามตัวไฟไหม้ บ้านไหม้เมืองตัวนี้ออกจากตัวนี้แตกกระจายเป็นแขนงออกไปดิ้นรนกวัดแกว่งที่ไหนเพื่อราคะตัณหาเพื่อราคะตัณหาเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองนะเวลานี้พี่น้องทั้งหลายทราบแล้วยัง นี่เอาธรรมมาจับดูกิเลสนะ แล้วไม่ได้พูดเล่นๆนะ กิเลสเผาหัวใจคนนี่หัวใจไหนไม่ไม่มีไฟมีเหลือนั่งอยู่นี่สงบสติกายตัวหัวใจมันเป็นไฟเผาอยู่ตลอดเวลากิเลสมันหมุนติ้วติ้วอยู่นี่ ยังไม่พากันทราบหรือมันมามาอยู่หัวใจเจ้าของอ่ะ ทำอยู่ไกลๆทำไมมองไปเห็นวะ พากันพิจารณาให้ดีนะ มาอย่ามาเสียประโยชน์มาลื่นเริงบันเทิงตามกิเลสตามกิเลสไปตลอดเวลาดูไม่ได้นะ ในสายตาของธรรมเวลานี้ดูไม่ได้แล้วเวลานี้เชียไทยของเรา ยังในอุตสาห์พยายามเอาศาสนามาชะมาล้างบ้างพอจะได้สติสตังบ้างก็ให้ได้ ถ้าไม่หนาเกินไปจนว่าจมลงไปทั้งเป็นนี่อันนั้นก็สุดวิสัยนะให้พี่น้องทั้งหลายเอาไปคิดไปอ่านนะ เวลานี้กำลังส่งเสริมกันทั่วประเทศไทยราคะตัณหา มันวิเศษวิโสอะไรราคะตัณหาหมามันก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียสัตว์ทุกประเภทมีราคะตัณหาเหมือนกันเขาไม่ทำไมเขาไม่ได้เผากันเหมือนราคะตัณหาของมนุษย์เรา ราคะตัณหาของมนุษย์เรานี่มันจะเผาบ้านเผาเมืองนะเวลานี้ต่างคนต่างส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างเสริมกิเลสเสริมตัณหา มองกันเอาราคะตัณหามาประดับลาดอวดกันอวดกันอวดอะไร อืม ราคะตัณหาอวดอะไรหมามันก็มีนี่วะ แล้วมันจะเอามาอวดกันนะเหยียบชาติชาติไทยของเราให้ล่มจมเวลานี้คือราคะตัณหาต่างคนต่างแทรกต่างคนต่างแซงต่างคนต่างแข่งดีแข่งเด่นแข่งสวยแข่งงามกัน แล้วก็ กอบโกย หากอบโกยออกมาดิ้นทำราคะตัณหา ผลสุดท้ายเงินในกระเป๋าไม่มีราคะตัณหาไม่บกบางพาดีดพาดิ้นจนเป็นจะตายเงินในกระเป๋าจะไม่มีแล้วราคะตัณหาไปถลุงหมดถลุงหมดหามาตั้งแต่เช้ายันค่ำยันค่ำกิเลสพาหาราคะตัณหาพาหาได้มาแล้วราคะตัณหาเอาไปถลุงหมดถลุงหมดเผาหมดเผาหมด สุดท้ายบ้านเมืองเราจะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวนะแต่มีแต่ราคะตัณหาซึ่งมันไฟเผาบ้านเผาเมืองแหลกไปหมดนะเอาธรรมมาเตือนพี่น้องทั้งหลายให้ทราบนะถ้าให้ตื่นเนื้อติดตัวให้ตื่นใช้เวลานี้นะ ไม่สายเกินไปนะเราไม่มีหางจะไปแย่งหางหมานะ หมาเขามีราคะตัณหาธรรมดาเขาไว้เห็นทำบ้านเมืองให้ล่มจมแต่มนุษย์นี่ราคะตัณหามนุษย์นี่ทำบ้านเมืองให้ล่มจมได้จริงๆนะต่างคนต่างส่งต่างเสริมตกแต่งอะไรมีแต่เรื่องราคะตัณหาออกหน้าออกหน้าออกหน้าทั้งนั้นนะ ราคะตัณหาไม่ได้อยู่ข้างหลังนะถ้าอยู่ข้างหลังก็หนุนเลยใสเลยออกหน้าก็ลากเลย เป็นอย่างนั้นนะสายตาของธรรมจะดูไม่ได้แล้วดูชาวพุทธเราเวลานี้มันกำเริบเสบสารเอาเหลือประมาณ จนจะดูไม่ได้จริงๆนะ โอ้ น่าจะทอดอะไรตายอยากไปแล้วเนี่ยมันจะหมดหวังแล้วนั่นเนี่ย ปล่อยให้กิเลสเอาไปลาบไปแกงกันซะแหลกเลย ก็หมดปัญหาเท่านั้นแหละช่วยอะไรมันก็ช่วยไม่ได้ไม่ไม่ฟังเสียงธรรมนะ มันจะฟังเสียงแต่นรกอเวจีเผาหัวมันตลอดเวลา ขั้นกลับไปบ้านผัวกับเมียก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็เรื่องราคะตัณหานี่แหละเออเมียก็ผัวไม่พอราคะตัณหาไม่พอผู้ชายไม่พอไอ้ผัวก็ เมียก็ไม่พอผู้หญิงชั่วอะไรชั่วอะไรกว้านมาหมดให้เป็นเมียของเราคนเดียว ผู้หญิงก็ผู้ชายที่ไหนก็กว้านหามาเป็นผัวของเราคนเดียวเอามาเผาอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา สุดท้ายผัวกับเมียอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่มีขอบมีเขตไม่มีผัวมีเมียแข่งหมาเข้าไปอีกนะเออนึกว่ามนุษย์เรามีขอบมีเขตมีผัวมีเมียมีฝั่งมีฝามีศีลมีธรรมเป็นเครื่องกั้นกลางหัวห้ามไว้ตรงไหนที่จะเสียหายปัดออกปัดออกแล้วจะเอาคนมีศีลมีธรรมอันนี้มันลุกลานไปหมดลุกลามไปหมดนะ ไม่มีคือมีแปรนะเวลานี้กำลังราคะตัณหาเนี่ยเปิดให้พี่น้องทั้งหลายทราบซะศาสนามานำพี่น้องหลายต้องนำตามหลักความเป็นจริงไม่โกหก ไม่หาเรื่องหาราวมันเป็นอย่างนี้ในหัวใจสัตว์และกิริยา ต่างๆที่แสดงออกมีแต่เรื่องราคะตัณหาออกหน้าออกหน้าทั้งนั้นนะ ไม่มีอะไรออกหน้ายิ่งกว่าราคะตัณหานี่พิลึกพิลั่นนะตัวนี้แหละตัวมันจะเผาบ้านเผาเมืองตั้งแต่เผาครอบครัวไป เรื่อยๆไปลูกเล็กเด็กแดงอยู่กับพ่อแม่ไม่ติด ไปโรงร่ำโรงเรียนเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องเพราะพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องราคะตัณหานี่แหละ ยุ่งแต่เรื่องนี้นะมันทำเริบเสบสารอะไรนักหนามนุษย์เรานะ มันก็เคยมีมาตั้งกับตั้งกันแล้วราคะตัณหา ก็เมื่อมีธรรมระงับดับไว้ก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไปสงบร่มเย็น ผัวเมียก็พอพูดกันรู้เรื่องบ้างเวลานี้ราคะตัณหามันก็เริ่มเสบสารพูดกันไม่รู้เรื่องนะ เวลานี้สิ่งที่ปกครองไม่มีให้กิเลสปกครองไปสมดมันก็เอาไฟเผาแหลกเผาแหลกกำลังจะจมนะชาติไทยของเราทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้แหละตัวสำคัญมากทีเดียว มันกำลังเผานะเวลานี้กิเลสไม่มีวัยนะ เราเฒ่าแก่ชราแล้วเข้าในโรงแล้วพอได้ยินว่าเขาจะมีระบำลำโป้ที่ไหนได้ยินเสียงเคาะโลงโป้โป้ข้างในเคาะหาเสียงอนุว่าตายแล้วจะได้ยินเสียงโป้โป้เลยไปเปิดดู นึกว่าตายแล้วหนูเคาะเราพวกอะไรนี่ได้ยินเขา ว่าเขาจะไประบำลำโป๊ขับลำตำเพลงที่ไหนอยากไปฟังไปดูเขาสักหน่อยแล้วค่อยมาเข้าโรงใหม่นั่นเห็นไหมมันสมัครตายแล้วมันยังไม่ยอมตายมันยังมาดิ้นอยู่ขนาดนั้นเห็นไหมราคะตัณหามันเก่งในหัวใจของสัตว์เวลานี้มันกำลังดิ้นหัวใจพี่น้องชาวพุทธเรานะให้พากันระมัดระวังนะไม่มีใครสอนอย่างนี้นะ พระก็ก็ไม่กล้าจะสอนเพราะตัวก็ไม่กล้าในตัวเอง ก็ไม่กล้าจะสอนใครนี่กล้าทุกอย่าง เรื่องเหล่านี้ปัดหัวมันลงขาดสะบั้นลงไปหมดแล้วเผาศพมันเรียบร้อยมาแล้วพอเป็นเวลาก็สี่สิบเก้าปีกำลังจะเต็มวันที่ วันที่สิบห้าพฤษภาคมนั้นเป็นเวลาเต็มห้าสิบปีในวันเผาศพของกิเลส ตัวราคะตัณหานี่ตัวสำคัญมากที่สุดเราได้ผ่านเวทีมาแล้วจึงได้มาพูดพี่น้องทั้งหลายฟัง ทั้งๆที่เราจะฟาดกับมันอย่างเต็มเหนียวมันฟาดเราหงายหมาหงายหมาหงายไม่เป็นท่าเขาเรียกหงายหมาเข้าใจไหมถ้าพอหงายเป็นผ้าท่าบางเขาเรียกหงายแมวมีเล็บต่อสู้มีอันต่อสู้วันนี้หงายหมามาสู้มันแต่สู้ไม่ถอย เอาจนกระทั่งมันขาดสะบั้นลงหัวใจแล้วถึงมารู้เรื่องของมันโถกองทุกข์จริงๆฟืนไฟจริงๆไม่มีอะไรเกินราคะตัณหานี้เป็นเบอร์หนึ่งในบรรดากิเลสที่อยู่ในหัวใจสัตว์นั่นเอาออกมาได้พูดได้เลยเต็มปากนี่ก็พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังอย่างเต็มปากเราเห็นโทษของมันมาแล้วอันนี้เป็นไฟ หนักมากที่สุดทีเดียวกดถ่วงมากเป็นทุกข์มากและชอบมากด้วยนะสัตว์โลกมันเคลือบน้ำตาลไว้หนาแน่นหมด อ่าเพราะฉะนั้นสัตว์โลกถึงชอบอันนี้มากที่สุดเพราะมันเคลือบน้ำตาลไว้อย่างหนาแล้ว ทีนี้ตัวภัยที่อยู่ข้างในมหาภัยมันไม่เห็นเลยสิ พอน้ำตาลแล้วละลายปั๊บบอกว่านี้ออกมีแต่ตัวฟืนตัวไฟมหาภัยเผาแหลกไปหมดเลย เนี่ยพาคุณไปจำมานะพี่น้องทั้งหลายถ้าอยากเป็นผู้เป็นคนมีขอบมีเขตอยู่ด้วยกันเป็นพระสุขร่มเย็นมีขื่อมีแปรให้นำธรรมะนี่ไปปฏิบัติกำจัดสิ่งเหล่านี้ออก บังคับกัน ไม่อย่างนั้นไม่ได้นะจะจมกันหมดแล้วนะอย่าเราจะเข้าใจนะว่านี่เขาเป็นเศรษฐีก็จะมีความสุขเศรษฐีก็คือมหันตทุกข์แล้วนี้เขาเรียนความรู้มาจากทวีปนั้นทวีปนี้เขามีความรู้สูงเขาจะมีความสุขนั่นแหละคือเครื่องมืออันทันสมัยของกิเลสมาถลุงตัวเองแล้วจากนั้นก็ถลุงชาติบ้านเมืองถ้ามีอำนาจวาสนาปกครองบ้านเมืองแล้วตัวนี้ตัวสำคัญมากนะ ที่มีความรู้มากๆอาศัยกฎหมายบ้านเมืองหน้าที่ราชการบ้านเมืองเข้าแฝงด้วยแล้วเนี่ยตัวแสดงฤทธิ์ใหญ่ทำความสกปรกโสมมอันตรายต่อชาติบ้านเมืองแล้วไม่มีใครเกินตัวราคะตัณหาเป็นตัวเหตุ เอาความรู้วิชามาจากไหนมันเป็นเครื่องมือถลุงได้หมดนะ ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องกั้นกลาง ถ้ามีธรรมแล้วไม่มีใครร่มเย็นยิ่งกว่าผู้มีธรรมเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งได้ทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้มากได้มากเท่านั้นนะถ้ามีธรรมนะ มีธรรมมากน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความร่มเย็นถ้ามีแต่กิเลสล้วนๆนี่ใครจะมาอวด ว่ามีความสุขความสุขไม่มีใครมีความสุขว่างั้นเลยไม่มีใครเกินธรรมพระพุทธเจ้าที่แม่นยำที่สุดดูหัวใจโลกนี่วะ ใครจะแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า นั่งอยู่สงบเสงี่ยมงามตาประดับประดาตกแต่ง ตัวสดสวยงดงามนางฟ้านางสวรรค์สู้ไม่ได้แต่กองไฟในหัวใจมันกิเลสราคะตัณหาเผาอยู่ในภายในใจมันไม่ได้ดูกัน ไอ้กิเลสมันหลอกไปประดับหน้าร้านอันนั้นดีอันนี้ดีนี่เป็นบ้ากับกิเลสไปหมดกิเลสมันไม่ให้ดูตรงนี้นะตัวมันเอาไฟเผาอยู่ในหัวใจเราเนี่ย ลายไหนก็ลายนั่นล่ะถ้าไม่มีธรรมแล้วเราอย่าอวดนะอวดพระพุทธเจ้าว่าเรามีความสุขความสบายเราเฉลียวฉลาดเกินอวดพระพุทธเจ้าตัวฉลาดนี่แหละตัวจะลงนรกพระพุทธเจ้าไม่ได้ลงนรกนะสอนพวกเรา ไม่ได้มีสัตว์มีส่วนแบ่งสรรส่วนจากเราพระพุทธเจ้าไม่มีได้มีเสียผู้ที่จะเสียจะได้คือเราถ้ายอมฟังเสียงธรรมแล้วเราจะมีส่วนได้ส่วนดีถ้าไม่ยอมฟังเสียงธรรมแล้วจมคือเรานั่นแหละไม่ใช่กระจมพระพุทธเจ้าไม่ได้มาจมนะให้พากันไปตั้งใจปฏิบัตินะเวลานี้ตัวนี้ตัวรุนแรงมากให้ต่างคนต่างระงับดับมันให้ได้ให้อยู่ในกรอบพระพุทธเจ้าท่านไม่สอนให้ละขาดนะ ผู้ที่สามารถที่จะละขาดพระพุทธเจ้าก็ ส่งให้เลยเอาเอาให้ขาดเลยถ้าผู้ไม่สามารถจะละขาดให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมมีธรรมบังคับเอาไว้อย่าให้มีแต่กิเลสตัณหาทำงานอย่างเดียวมันจะเอาไฟเผาโลกต้องมีศีลมีธรรมบังคับไว้เช่นผัวก็ให้มีผัวเดียวให้มีเมียเดียวนั่นเห็นไหมศีลธรรมท่านบังคับเอาไว้อย่ามีสองมีสามเป็นไฟทั้งนั้นเป็นไฟทั้งนั้นนอกจากสามีภรรยานี้เป็นคุณต่อกันนี่ท่านก็สอนเอาไว้กาเมสุมิจฉาจารว่าไง ศีลข้อที่สามธรรมข้อที่สามบีบบังคับราคะตัณหาตัวมันกำเริบเสบสารเอาไว้ให้มันอยู่ในกรอบของผัวของเมียมันจึงมีขื่อมีแปร ถ้าถ้าลงกิเลสตัวตัวนี้ได้ลุกลามออกไปแล้วไม่แหลกหมดนะนะท่านก็ไม่ได้สอนให้ละขาดนะ ให้อยู่ในกรอบแห่งความพอดี บ้านเมืองเราจะมีขื่อมีแปรมีฝั่งมีฝาบ้างนะ อันนี้มันเลอะเทอะไปหมดนะเวลานี้จะดูไม่ได้นะ ยิ่งการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วโถ ไปที่ไหนได้มองหาหมานะเราก็ดีนะ อืม มันตกทะเลหมดแล้วหรือยังนะหมาแล้วนี่นะวะแล้วหมาในวัดป่ามันตาเรานี่มีสิบสามตัวเวลาพวกเก่งๆเข้ามานี่เราก็ได้ระวัง ดีไม่ดีเราจะสั่งจับหมาเราใส่กรงหรือไปหลบซ่อนไว้ในหลังวัดนน พวกนี้เก่งๆกว่าหมามาเนี่ยหมาเราจะตกทะเลกำแพงแตกเลยเพราะราคะตัณหามันเก่งกว่าหมาเข้าใจไหมการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่โหยไม่ไม่มีใครสู้นะเทวดาสู้ไม่ได้นะแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อราคะตัณหามาอวดกัน นี่เท่านั้นเองนะไม่มีอะไรนะแล้วก็ไฟเผาเจ้าของด้วยเหตุการณ์อันนี้มันก็ไม่ดูหัวใจนะมันร้อนเป็นฟืนไฟหมดเวลานี้โลกนะ นี่ละทำชะล้างอย่างนี้พี่น้องไหนไปพิจารณานะ ให้เอาไปพิจารณาไปปฏิบัติให้มีขอบมีเขตอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจะเกินเหตุเกินผลไปจนกระทั่งหมา ตกทะเลหมดสู้มนุษย์ลามกไม่ได้นะลามกด้วยราคะตัณหาตัวสำคัญมากหมาเขามีขอบเขตมีเวลาเวลาของเขาเช่นเดือนนั้นเดือนนั้นเขาคึกเขาเขานองก็มีทะเลาะเบาะแว้งกัดกันบ้างเป็นธรรมดาของหมาแต่มนุษย์เรานี่ไม่มีเลยเถิดตลอดเวลาเลยเถิดตลอดเวลาการเวลาไม่มีในราคะของมนุษย์เนี่ยแล้วยิ่งฉลาดด้วยทำความเสียหายร่วมจมแก่ชาติบ้านเมืองได้ไม่สงสัยคือราคะตัณหานี่ถ้าไม่นำธรรมเข้าไปบีบบังคับมันไว้แล้วจะไม่มีอะไรผาสุกเจริญใครจะว่าอะไรเจริญก็เจริญอิฐปูนหินทรายมันอะไรมันมีความหมายเลยนรกมันก็ไม่ไปตกนะอิฐปูนหินทรายตึกรามบ้านช่องสูงกี่ชั้นกี่ห้องกี่หับพวกนี้ไม่ได้ไปตกนรกไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะคนนั่นแหละผู้เป็นเจ้าของนั่นแหละที่จะไปตกนรกนะ เพราะเห่อเหิมเกินไปแล้วสิ เอานั่นมาหลอกกิเลสมันหลอกแล้วเจ้าของจมในโลกนั่น พาจำมานะ วันนี้พูดเพียงแค่นี้ก่อนไม่พูดมากนักนะ ให้พี่น้องหลายประจำนี่เป็นพรปีใหม่ให้พี่น้องหลายไปปรับเนื้อปรับตัวให้ดี ให้อย่าเลยขอบเขตศีลธรรมจนเกินเนื้อเกินตัวมันดูไม่ได้นะเราเป็นชาวพุทธแล้วนะเอาละพอ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุ มาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เออเอาละที่นี่กาไปที่นี่พากันไป ฟังแล้วเทศก็เทศฟังแล้ว ถ้าจะจดจะจำมาปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่สอนเท่านั้นแหละพอ